สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับดิฉันนรดาก่อสุวรรณนะคะ กับช่วงนี้ค่ะ Most Insight และทุกวันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้นะคะ เรื่องราวของไลฟ์สไตล์กับวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้แนนจะมาพูดถึงเรื่องหนึ่งที่เชื่อเลยค่ะว่าคุณผู้ชมนั้นจะต้องลืมให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความสนใจไป นั่นก็คือเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ต้องบอกเลยนะคะว่าชีวิตของมนุษย์เราในปัจจุบันนี้ให้ความสำคัญหนึ่งเลยเรื่องเรียน เรื่องการทำงานและการทำกิจกรรมต่างๆ แต่ลืมให้ความสำคัญกับเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างที่แนนได้บอกให้ทราบไป แล้วทราบหรือไม่คะว่าเมื่อเรานอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ สิ่งที่จะตามมานั้นต้องบอกเลยว่ามีผลเป็นอันตรายต่อสุขภาพร่างกายของเรามากทีเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะในช่วงของ Most Insight แนนมีข้อมูลดีๆนำมาฝากค่ะ เพราะว่าการนอนหลับพักผ่อนนั้นมีความสำคัญต่อสุขภาพร่างกายของเรามากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการนอนหลับจริงๆแล้วซึ่งก็คือหมายถึงนะคะสภาวะที่ร่างกายนั้นตัดการรับรู้กับสิ่งแวดล้อมต่างๆรอบตัวค่ะ โดยปกติแล้วระหว่างการนอนหลับนั้นร่างกายของเราจะไม่ค่อยเคลื่อนที่สักเท่าไหร่ ยกเว้นการดิ้นไปแล้วก็ดิ้นมาเท่านั้นเองค่ะซึ่งเรานะคะจะต้องใช้เวลาถึงหนึ่งในสามของแต่ละวันหมดไปกับการนอนหลับพักผ่อนค่ะ เพราะถือว่าเป็นช่วงเวลาของการพักผ่อนที่ดีที่สุด อีกทั้งนะคะในเรื่องของการนอนหลับนั้นยังจะสามารถช่วยซ่อมแซมเซลล์ผิวหนัง หรือว่าอวัยวะที่สึกหรอต่างๆของเราค่ะ รวมไปถึงช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลฮอร์โมนของร่างกายและนอกจากนี้นะคะยังมีสารสำคัญต่างๆมากมายภายในร่างกายของเราที่จะถูกหลั่งออกมาในช่วงระยะเวลาที่เรากำลังนอนหลับนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสารเมลาโทนินนะคะ ซึ่งสารตัวนี้ค่ะถือว่ามีบทบาทสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเมลาโทนินตัวนี้ค่ะจะช่วยเรื่องของการลดอัตราการเต้นของหัวใจ แล้วก็ความดันโลหิตได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะการที่อดนอนหรือว่านอนหลับไม่เพียงพอนั้น อาจจะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของร่างกาย รวมถึงผิวพรรณของเรานั้นเสื่อมลงด้วยค่ะ ทีนี้เราลองมาดูนะคะว่าสำหรับคนที่อดนอนและก็นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนั้นจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเรารวมถึงผิวพรรณได้ยังไงบ้างค่ะ เรื่องแรกเลยที่น่าสนใจสำหรับคนที่อดนอนหรือว่านอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ นั่นก็คือเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันบกพร่องค่ะ โดยการอดนอนนั้นนะคะจะทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายต้องทำงานหนักมากเกินไปค่ะ จนอาจจะทำให้นะคะความสามารถของร่างกายในการที่จะต้านเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อไวรัสนั้นลดลง ไม่แปลกใจเลยใช่ไหมล่ะคะว่าเวลาที่เรานอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือว่าอดนอนอาจจะทำให้เรานั้นป่วยได้ง่ายมากขึ้นค่ะ และในข้อที่สองนะคะสำหรับผู้ที่อดนอนหรือว่านอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ จะส่งผลถึงเรื่องของ ระบบเก็บความทรงจำค่ะ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของระบบประสาทที่จะมีประสิทธิภาพในการทำงานที่ลดลงนั่นเอง โดยอวัยวะที่สำคัญนะคะนั่นก็คือฮิปโปแคมปัสค่ะฮิปโปแคมปัสตัวนี้นะคะจะทำหน้าที่ในการถ่ายโอนข้อมูลที่ได้เรียนรู้ในระหว่างวัน เข้าสู่ระบบการจัดเก็บความทรงจำระยะยาวค่ะ อวัยวะชิ้นนี้จะทำงานได้อย่างดีเยี่ยมนะคะในขณะที่เรานอนหลับเท่านั้นค่ะ แล้วถ้าหากว่าจะให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือจะต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ และข้อที่สามสำหรับคนที่อดนอนหรือว่านอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ ลองสังเกตไปยังคนรอบข้างนะคะที่ตื่นเช้ามาแล้วมักจะบ่นว่าวันนี้ง่วงนอนจัง สิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของอารมณ์เครียด แล้วก็อาจจะแปรปรวนได้ง่าย ส่งผลต่อการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตกับบุคคลรอบข้างด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะสำหรับคนที่อดนอนแล้วก็นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ ยังจะส่งผลถึงเรื่องของระบบย่อยอาหารที่ผิดปกติด้วยค่ะ โดยร่างกายนั้นจะต้องใช้ระยะเวลามากขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อที่จะทำการจัดการกับระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ หลังจากที่เรารับประทานอาหารในประเภทคาร์โบไฮเดรตลงไปเรียบร้อย และการมีระดับน้ำตาลในเลือดอยู่เป็นระยะเวลานานๆนั้นจะส่งผลให้ร่างกายของเรานั้นเหี่ยวย่น เรียกว่าแก่ง่ายแล้วก็แก่เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ และข้อที่ห้าสำหรับคนที่ชอบอดนอนแล้วก็นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ แล้วต้องบอกเลยค่ะว่าถ้าหากอดนอนนานๆเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ติดกัน หรือนอนแค่วันละสี่ชั่วโมงโดยประมาณนะคะ ร่างกายของเราจะผลิตฮอร์โมนที่จำเป็นในการควบคุมปริมาณกล้ามเนื้อแล้วก็ไขมันได้น้อยลงค่ะทำให้ร่างกายนั้นมีโอกาสในการที่จะสะสมไขมันได้มากขึ้น แปลง่ายๆก็คือคุณมีโอกาสที่จะอ้วนมากขึ้นนั่นเองค่ะ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ เมื่อนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ ยิ่งถ้าเรานอนไม่ถึงวันละแปดชั่วโมง จะทำให้ร่างกายนั้นสามารถผลิตสารตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าเลปตินได้น้อยลงค่ะ เลปตินตัวนี้นะคะมีบทบาทสำคัญในเรื่องของการควบคุมแล้วก็ระงับความอยากอาหารค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะยิ่งถ้าเราอดนอนมากๆค่ะ ก็จะทำให้ร่างกายนั้นผลิตเลปตินได้น้อยลง ทำให้เรามีความอยากอาหารเพิ่มมากขึ้น แล้วน่าแปลกใจมากๆเลยนะคะว่าเราจะกลายเป็นว่าอยากทานขนมหวานเพิ่มมากขึ้น รวมถึงของมันของทอดต่างๆ ก็อยากจะรับประทานเพิ่มมากขึ้น ลองสังเกตร่างกายของตัวเองให้ดีนะคะ ในเวลาที่เราอดนอนมากๆ น่ากลัวจริงๆค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นอุปสรรคต่อเรื่องของการลดน้ำหนัก แล้วก็การควบคุมน้ำหนักของคุณผู้ชมเองค่ะ และข้อต่อไปนะคะ ถ้าหากว่านอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือว่าอดนอนมากๆค่ะ จะทำให้ร่างกายของเรานั้นสูญเสียโอกาสที่จะหลั่งโกรทฮอร์โมนออกมาในขณะที่เรานอนหลับพักผ่อนค่ะ ซึ่งโกรทฮอร์โมนตัวนี้นะคะ มีความสามารถพิเศษที่จะทำให้ร่างกายของเราหน้าตาของเราสุขภาพร่างกายของเรานั้นดูอ่อนเยาว์ลงค่ะ โดยการสร้างสมดุลในเรื่องของระบบการเผาผลาญอาหาร แล้วก็ช่วยซ่อมแซมเซลล์ต่างๆ ดังนั้นนะคะ หากว่าเราขาดฮอร์โมนชนิดนี้ ผิวหนังก็จะหย่อนคล้อยในทันที แล้วก็เหี่ยวย่นก็ส่งผลตามมาในเรื่องของการที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นดูแก่ลงเรื่อยๆนั่นเองค่ะ และข้อต่อไปนะคะสำหรับคนที่ชอบอดนอนแล้วก็นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ เรื่องของผิวหนังนั้นก็มีความสำคัญมากๆ เพราะว่าจะเป็นตัวหนึ่งที่จะสามารถบ่งบอกถึงอายุอานามของเราได้ค่ะ เพราะว่ามีสารตัวหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆ นั่นก็คือสารที่มีชื่อว่าเมลาโทนินค่ะ สารตัวนี้นะคะมีบทบาทสำคัญในการปกป้องเซลล์ผิวจากอนุมูลอิสระต่างๆ หรือว่าปกป้องจากสารอนุมูลอิสระต่างๆ นั่นเองค่ะ และสารเมลาโทนินตัวนี้ค่ะ ถูกสร้างมาให้ทำงานได้ดีที่สุดในเวลากลางคืน หรือว่าในขณะที่เรานอนหลับพักผ่อนนั่นเอง ถ้าเราอดนอนมากๆ หรือว่านอนน้อยๆ คุณสาวๆลองสังเกตดูนะคะ เวลาที่คุณตื่นเช้ามาแล้วจะต้องทำการทาครีม หรือว่ารองพื้นต่างๆ ที่เขาเรียกกันว่าแป้งไม่เข้าหน้า นี่แหละค่ะ เป็นเหตุผลจากการที่เรานอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ ส่งผลนะคะอาจจะทำให้เกิดการอักเสบหรือว่าภูมิแพ้ของผิวหนังได้ง่ายขึ้นค่ะ คุณผู้ชมเริ่มสังเกตตัวเองดูแล้วใช่ไหมคะว่า เราก็อาจจะเป็นอีกคนหนึ่งที่นอนไม่ค่อยจะหลับ แต่ไม่ต้องกังวลไปค่ะ วันนี้แนนมีเทคนิคดีๆ ในการที่จะช่วยให้เรานั้นสามารถนอนหลับสบายได้อย่างสบายใจ และเพื่อสุขภาพโดยรวมที่ดี รวมไปถึงผิวพรรณที่ดีของเราด้วยค่ะ สิ่งแรกที่คุณผู้ชมจะต้องทำนั่นก็คือเรื่องของจัดตารางเวลาการนอนให้เหมาะสม แล้วก็ให้เป็นเวลาค่ะ ซึ่งความต้องการในการนอนหลับของคนเรานั้นขึ้นอยู่กับช่วงอายุแล้วก็วัยของคุณผู้ชมด้วยค่ะ ยิ่งอายุน้อยๆ ยิ่งต้องการนอนหลับพักผ่อนให้มากๆ ส่วนความต้องการนอนหลับของผู้ใหญ่โดยทั่วไปแล้วจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวันค่ะ นอกจากนี้ช่วงเวลาเข้านอนนั้นถือว่ายังเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าฮอร์โมนแล้วก็สารต่างๆ ที่จำเป็นในการก่อให้เกิดสุขภาพร่างกายแล้วก็ผิวพรรณที่ดี จะผลิตเป็นเวลาตามที่ร่างกายกำหนดเท่านั้นค่ะ ดังนั้นเวลาที่แนะนำให้ควรเข้านอนที่ดีที่สุด ไม่ควรจะเกินสี่ทุ่มของแต่ละคืนค่ะ และสิ่งต่อมาที่คุณผู้ชมจะต้องทำนั่นก็คือเรื่องของการสร้างบรรยากาศในห้องนอนให้เหมาะสมค่ะ เช่นห้องนอนนั้นควรจะเงียบแล้วก็ไม่มีเสียงใดๆรบกวน รวมไปถึงอุณหภูมิในห้องจะต้องเย็นพอดี แล้วก็ควรที่จะปิดไฟให้มืดนะคะ นอกจากนี้ค่ะ คุณผู้ชมไม่ควรที่จะนำอุปกรณ์ หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ เข้าไปไว้ในห้องนอน ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือว่าโต๊ะทำงาน เพราะว่านั่นคือสิ่งที่จะทำให้เรารู้สึกกังวลตลอดเวลา จนเกิดอาการนอนไม่หลับก็ได้ค่ะ และข้อที่สามนะคะ คุณผู้ชมควรที่จะต้องเลือกหมอน แล้วก็เตียงนอนให้เหมาะสมกับสรีระร่างกายของเราค่ะรวมทั้งจะต้องทำการเปลี่ยนผ้าปูที่นอนแล้วก็ปลอกหมอน หรือนำมาซักทุกอาทิตย์นะคะ เพื่อที่จะช่วยลดในเรื่องของการสะสมของฝุ่นแล้วก็ไร ซึ่งอาจจะทำให้ผิวหน้าของเรานั้นอ่อนแอ แล้วก็มีโอกาสเกิดสิวได้ง่ายค่ะ แต่ถ้ามันหนักไปกว่าการเกิดสิวนั่นก็คืออาจจะกลายเป็นโรคภูมิแพ้ได้เลยทีเดียวแหละค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ควรที่จะมีการหากิจกรรมที่จะมาช่วยผ่อนคลายร่างกายก่อนที่เราจะนอนหลับพักผ่อน อย่างเช่นในเรื่องของการอาบน้ำอุ่น การฟังเพลงจังหวะสบายๆ หรืออาจจะเป็นการนั่งสมาธิ ซึ่งก็จะช่วยให้ร่างกายนั้นหลั่งสารเอนโดรฟินออกมา ก็จะทำให้ร่างกายนั้นรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ทำให้นอนหลับได้สบายยิ่งขึ้นค่ะ แล้วคุณผู้ชมรู้หรือไม่คะว่าการนอนหงายนั้นเป็นท่านอนที่ดีต่อสุขภาพมากที่สุด เพราะว่าเป็นท่านอนที่ไม่มีอะไรมากดทับในบริเวณหน้าอก จะช่วยทำให้ระบบทางเดินหายใจนั้นทำงานได้อย่างคล่องตัวมากที่สุด และการนอนหงายนั้นจะทำให้กระดูกสันหลังได้รับการรองรับจากที่นอน ทำให้สามารถวางตัวอยู่ในแนวธรรมชาติได้ดีที่สุดเลยละค่ะ นอกจากนี้ท่านอนหงายยังจะช่วยหลีกเลี่ยงในเรื่องของการเกิดริ้วรอยบนใบหน้าได้อีกด้วย เพราะว่าการนอนตะแคงหรือว่าการนอนคว่ำนานๆ จะทำให้เกิดแรงกดทับ แล้วก็ก่อให้เกิดริ้วรอยบนใบหน้าตามมานั่นเองค่ะ และข้อที่หกนะคะ กลิ่นของน้ำมันหอมระเหย จะช่วยให้คุณผู้ชมนั้นสามารถนอนหลับพักผ่อนได้ดียิ่งขึ้น อย่างเช่นน้ำมันหอมระเหยจากกลิ่นลาเวนเดอร์ค่ะ ก็จะช่วยให้ความรู้สึกที่ผ่อนคลาย แล้วก็ช่วยให้การนอนนั้นหลับสบายมากยิ่งขึ้น ข้อสุดท้ายนะคะ คุณผู้ชมควรที่จะหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชา กาแฟ หรือว่าน้ำอัดลม เพราะว่าคาเฟอีนตัวนี้จะไปกระตุ้นให้ร่างกายตื่นตัว ทำให้นอนหลับได้ยากมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมต้องการจะดื่มชา แนนขอแนะนำนะคะว่าให้เป็นชาคาโมไมล์อุ่นๆ หรืออาจจะเป็นนมอุ่นๆ สักหนึ่งแก้วก่อนนอน ก็จะช่วยให้เรานั้นนอนหลับได้ดียิ่งขึ้นค่ะ แต่ก็ไม่ควรที่จะดื่มน้ำมากก่อนเข้านอนนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ต้องตื่นขึ้นกลางดึกบ่อยๆ เพื่อลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ อาหารจำพวกมันเทศ เผือก กลอย ข้าวกล้อง หรืออาจจะเป็นขนมปังโฮลวีตค่ะ ก็จะช่วยให้ร่างกายนั้นสามารถผลิตสารเซโรโทนิน ที่จะมาทำให้เรานอนหลับได้สบายมากยิ่งขึ้นค่ะ และนั่นก็ไปพบข้อมูลจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ได้บอกเอาไว้ค่ะว่า การนอนหลับนาน หกถึงแปด ชั่วโมงต่อคืนนั้น มีส่วนช่วยในเรื่องของการลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ แล้วก็โรคหลอดเลือดสมองค่ะ นอกจากนี้นะคะ นักวิจัยยังพบว่าคนที่นอนน้อยกว่าคืนละ แปด ชั่วโมง มีความเสี่ยงถึง สอง เท่าเลยทีเดียวค่ะ ที่อาจจะมีอาการของหัวใจวาย แล้วก็โรคหัวใจล้มเหลวได้ ในขณะที่คนที่นอนหลับเกิน แปด ชั่วโมงต่อคืนนะคะ ก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันค่ะ ที่อาจจะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบได้มากกว่าถึง สอง เท่าเลยทีเดียว โดยร้อยละ สิบเก้า นั้นมีโอกาสสูงค่ะ ที่จะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ ดังนั้นค่ะ เราควรที่จะหันมาให้ความสำคัญ แล้วก็ให้ความสนใจในเรื่องของการนอนหลับให้พักผ่อนแล้วก็เพียงพอ แล้วก็ควรที่จะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการนอนให้เหมาะสม เพื่อมีชีวิตที่ยืนยาวแล้วก็ห่างไกลจากโรคค่ะ ดังนั้นค่ะ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอจึงมีความสำคัญต่อมนุษย์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะส่งผลต่อสภาพร่างกาย สภาพจิตใจสรุปสั้นๆง่ายๆเลยนะคะ หากร่างกายได้รับการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ ไม่ใช่ก่อให้เกิดโรคเพียงอย่างเดียวนะคะ อาจจะส่งผลเสียถึงขั้นชีวิตของเราเลยก็ได้ค่ะ แต่ก็ไม่ใช่นอนมากจนเกินไป หรือว่านอนน้อยจนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำควรที่จะมีตรงกลาง คือทำให้พอดี นอนน้อยไปก็ไม่ดี นอนมากไปก็ไม่ดี และนี่คือข้อมูลดีๆที่เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมที่แนนนำมาฝากในวันนี้ วันศุกร์แบบนี้นะคะ ก็ขอให้วันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ คุณผู้ชมนั้นมีความสุขกับวันหยุดสุดสัปดาห์ให้มากๆ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า เรื่องราวของ Most Insight จะเป็นอะไรบ้างนั้น กลับมาพบกันได้กับดิฉัน แนนณรดาก่อสุวรรณ วันนี้ต้องลาไปแล้วละค่ะ สวัสดีค่ะ